วันนี้เรามาถึงจุดนี้ผมว่าหลายๆคนเริ่มเห็นภาพแล้ว
ครับ
เดี๋ยวเราไปคุยเรื่องรถยนต์เยอะก็จะคิดว่าให้เรามาขายรถหรือเปล่าเราไม่ใช่แต่วันนี้เราสมมติเรากลับมามองเรื่องเรื่องใกล้ๆตัว
ครับ ครับ
ถามว่าแล้วหลังจากนี้ มันจะพอสตาร์ทอัพตัวหนึ่งมันเกิดใหญ่ขึ้นเนี่ยมันจะเริ่มขยาย segment ไปที่อื่น
อืม
ยกตัวอย่างง่ายๆวันนี้ถ้าเมื่อก่อนพูดเรื่อง Uber คืออะไร Grab Taxi คืออะไร
อืม
ใช่ไหมครับ คนก็จะไม่ค่อยรู้เรื่องแต่ถามว่าวันนี้พอเราเห็นภาพแล้วว่าอ๋อมันมาอย่างนี้
เริ่มรู้จัก
ผมยกตัวอย่างง่ายๆผมผมเดินทางบ่อย
ครับ
ผมไปต่างประเทศ ผมเรียกแท็กซี่ปัญหาของการเรียกแท็กซี่คืออะไร ไปไหนก็ไม่รู้
อืม
หลอกเราหรือเปล่าเตรียมเงินต้องทิปไหมใช่ไหมครับปลอดภัยไหม
อืม
record ก็ไม่มี พอใช้ Uber ความคิดเปลี่ยน
ครับ
ใช้ Uber ปุ๊บไม่ต้องพกเงินทุกอย่างหักเครดิตมี drive ฟรีด้วย
อืม
ใช่ไหมครับแน่นอนว่ากฎหมายแต่ละประเทศก็ก็ต่างกันเราเราทิ้งประเด็นนั้นไว้ค่อยๆปรับไป
ก็แตกต่าง ค่อยๆปรับกันไปอ่า
แต่ที่น่าสนใจคืออะไรครับตอนนี้ Uber นะฮะในอย่างในประเทศอเมริกาเองเนี่ย
อืม
บางเมืองเนี่ย มันมีฟังก์ชันพิเศษ
ครับ
อย่างเช่นที่ซานฟรานซิสโกเนี่ย มี Uber ที่เป็น carpool
ครับ เรียกว่าเป็นฟังก์ชันลำไพ่พิเศษ
โอ้ ลำไพ่ สมมุติวันนี้ผมจะนั่งรถคันนี้
<laughs> ครับ
มีที่นั่งอยู่สามที่ผมใส่คำว่า Uber Carpool Option เข้าไป
ครับ อืม
ผมนั่งปั๊บ ถ้ารถเนี้ยขับไปแล้วไปแวะรับผู้โดยสารคนอื่นด้วย
แชร์กัน ครับ
ข้อดีคือ ผมจ่ายเงินถูกลง สมมุติวันนี้ผมจะเดินทางนะครับคุณเต้ยแต่ผมไม่รีบ
ครับ ครับ
ผมบอกผมใส่ carpool ปิ้งจากสิบเอ็ดเหรียญอาจจะลดเหลือเจ็ดเหรียญ
ครับ
ประหยัดไปสี่เหรียญเขาแวะรับคนถึงช้าหน่อย
ครับ ครับ
ไม่เป็นไร
โอเค
บางเมืองเขาใช้ระบบนี้
ครับ
นี่ก็ทำให้มันสะดวกสบายขึ้น
อืม
คนขับได้เงินเยอะขึ้นผมจ่ายถูกลง
ทุกคน happy
ทุกคน happy ข้อสอง
อืม
Uber นี่เริ่มขยายไปตรงไหนครับสมมติเนี่ยคุณเป็นเจ้าของ Uber
ครับ
คุณเป็นเจ้าของเครือข่ายแท็กซี่ละ
ครับ
happy แล้วใช่ไหม
อืม
แต่คนที่เขาทำพัฒนา product เขาบอกว่าเขาจะไปกินตลาด ร้านอาหาร คนก็งงไปไงครับ
ไปได้ยังไงครับ ครับ
มันมีฟังก์ชันเขาเรียก Uber Eats ครับ Uber Eats คืออะไร
ไม่ใช่ขับไปกินไปนะ
คือ ไม่ใช่ขับไปกินอะไร
โอเค
สมมุติ คุณซื้ออาหารสั่งอาหารเนี่ยโดยเครือข่ายร้านอาหารที่พ่วงกับ Uber Eats คุณสั่งอาหารปั๊บมีรถของเครือข่าย Uber ขับไปรับ
อืม
แล้วมาส่งที่บ้านคุณ
ครับ
กลายเป็นว่าใครที่เป็นเครือข่ายร้านอาหารที่เข้ากับ Uber ด้วย ก็ได้ traffic ที่มากขึ้น
ครับ
Uber ก็ได้กำไรจากส่วนนี้ถูกไหมครับคนขับรถไปส่งให้ก็ได้กำไร
ครับ ครับ
คนที่สั่งก็ได้ความสุขสบาย สังเกตไหมครับเมื่อโมเดลทุกอย่างมันลงตัวรายได้มันก็จะเพิ่มขึ้นจากการแก้ปัญหา
มันก็เกิด business อืม
นะครับ
ครับ
คิดง่ายๆมันมาเริ่มเติบโตแต่ถามว่าถ้าผมบอกว่า Tesla โตมากๆในอนาคต Uber Grab Taxi อาจจะตาย รู้ไหมครับเพราะอะไร
ครับ
เพราะผังของ Tesla เนี่ยมันมีอะไรที่มันเติบโตครับ อย่างตอนนี้หลายๆคนอาจจะได้ยินว่า Uber กำลังพัฒนาเรื่อง Autopilot
อืม
ไม่ใช่ขออภัยครับ Tesla กำลังพัฒนาเรื่อง Autopilot ผมผมขับเครื่องบิน
Tesla ครับ ครับ คุ้นเคยอยู่แล้ว
คุ้นเคยอยู่แล้ว คือขึ้นไปก็ใช้
Autopilot
Autopilot ช่วย
ครับ
แต่ประเด็นคือผมก็ยังขับ แต่ Uber เนี่ยพัฒนารถที่ขึ้นไปนั่งเออขออภัย
Tesla
Tesla สับสน
อะไร
Tesla เนี่ยพัฒนา Autopilot คือคุณขึ้นไปแล้วคุณไม่ต้องขับ
ผมเห็นดูในคลิปแล้ว โอ้โห นั่งแบบ
นั่ง แต่ประเด็นคืออีลอนเนี่ยเขายังใส่คำว่า beta ไว้
อ่า beta
เริ่มทดลอง
แต่เขาก็จะมีเหมือนเป็น instruction ให้ว่าควรจะ
ใช่ ทำยังไงบ้าง
อ่า control พวงมาลัยอยู่
ช่วงนี้อาจจะยัง cruising ช่วงช่วงกำลังวิ่งอยู่
นะครับ ครับ
ตอนเริ่มตัวการจอดอะไรอาจจะต้องใช้คนช่วย
ครับ
ซึ่งแน่นอนหลายคนเนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ยมันเพิ่งเกิดอุบัติเหตุมานะ
อืม
ก็แน่นอนหนึ่งคือเป็นเรื่องของ beta เขาก็เอาข้อมูลตรงนี้ไปพัฒนาต่อ
ครับ
นะฮะ แต่ก็ช่วยคนเยอะ
อืม
เพราะมีเคสล่าสุดก็มีคนเป็นโรคหัวใจ
ใช่
ใช่ไหมครับ มี Uber X อยู่คนเดียวปีนเข้ารถสั่งรถพาไปส่งโรงพยาบาล
อืม
รถไปถึงปุ๊บเขาขับจอดลงไปรอดตาย
อืม
เพราะเขาไม่สามารถจะขับรถได้ในตอนนั้น
ครับ
ผมว่าเทคโนโลยีตรงนี้หลายคนอาจจะบอกว่าโอ้อีกไกล
อืม
อีกไกล เชื่อไหมครับประเทศนอร์เวย์เนี่ย
ครับ
เป็นประเทศที่นำเข้ารถไฟฟ้าเนี่ย เยอะที่สุดอันดับอันดับต้นๆของโลกเลย
มันเป็น policy ของประเทศเลยป่ะอันนี้
ใช่ พอเริ่มต้นเนี่ย เขาเป็นประเทศที่สั่งนิสสันลีฟนะฮะซึ่งก็เป็นรถไฟฟ้าเนี่ยเข้ามาเยอะที่สุด
ครับ อืม
เป็นคนที่ซื้อรถเทสลาเยอะนะอันดับต้นๆของโลก policy ของประเทศบอกว่าภายในปีเท่านี้ รถทุกคันเนี่ยจะไม่มีเชื้อเพลิงฟอสซิลแล้ว
ไฟฟ้าทั้งหมด
ใช่ผมว่าดีเลยนะครับคุณเดินริมถนนเนี่ยคุณสูดอากาศได้เต็มปอด
เยี่ยมมาก ครับ
ถูกไหมครับ policy ตรงนี้บางคนตั้งแล้วอาจจะมองว่าเฮ้ยมันบ้า
อืม
แต่ถามว่าถ้าเราไม่เริ่มตั้งเราก็ไม่มีวันไปถึง
ครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
ในในประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือเมืองดูไบเขาก็ตั้งเป้าว่าภายในปีเท่านี้
อืม
ยี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรถที่อยู่บนถนน จะเป็น driverless
อืม
ไม่มีคนขับ
อืม
บางคนก็บอกว่าเฮ้ยมันบ้า
อืม
แต่คนบ้าๆแบบนี้ครับที่มันสร้างนวัตกรรม
อืมอืม
ถูกไหมฮะวันนี้ ถามว่าไอ้ระบบ Autopilot เนี่ยจริงๆเขาทำมาเพื่อความสะดวกสบายอย่างเดียวเหรอบอกไม่ใช่ ที่ Tesla ทำส่วนนี้ขึ้นมาเนี่ยระบบจอดอัตโนมัติเพื่อ safety ใช่ไหมครับ ไปขับไปอัตโนมัติเพื่อช่วยเหลือระบบ summon คือคุณยืนอยู่ไม่ต้องไปที่จอดรถละกดปั๊บรถมา
อืม
สตาร์ทแอร์เอออะไรทำให้เสร็จ
พร้อมอืม
มาถึงเราถ้าโมเดล ทรีนี่ประตูเปิดให้เองด้วยนะครับ
เยี่ยมมากเลย
ผมก็งงว่าเปิดไปจะชนหน้าต่างชนประตูกำแพงเป็นไรไหม
<laughs>
คิดยังไม่ทันจบเลยครับ
ประตู
ประตูเขาบอกว่าเปิดมาถ้าเจอ obstacle นะฮะหยุดให้ หรี่เปิดปิดเอง นะครับผมบอกโอ้โหฉลาดไปไหน
ฉลาดไปไหนได้
แต่สิ่งที่อีลอนคิดคืออย่างนี้ครับ แผนของเขาคือว่า เขาบอกว่าเขาจะต้องทำรถเนี่ยให้ทุกคนสามารถใช้งานได้มีกำลังในการซื้อผมก็มองว่าแล้วจะทำไงลดราคาเหรอบอกไม่ใช่
อืม
มันไม่ใช่ price war
อืม
ไม่ใช่ว่าเราลดราคาไปถึงจุดหนึ่งแล้วทุกคนจะซื้อได้ไม่ใช่เขามองว่ารถเป็นการลงทุน
อืม
เราบอกเฮ้ย
เป็นยังไงครับ
เป็นยังไงครับ
อืม
เช่นวันนี้นะครับ เราขับรถไป จอด ถูกไหมฮะ
เราก็ขึ้นออฟฟิศ
ขึ้นออฟฟิศไปทำงาน
ไปทำงาน
ใช้รถอีกทีตอนเย็นหกโมง
ถูก
ในช่วงแปดโมงเช้าถึงหกโมงรถจอดนิ่งๆถ้าวันนี้ทำเนี่ย
ครับ
Uber ขออภัยครับ Tesla ทำ Tesla Fleet
อืม
ถ้ารวมจอยอยู่ในนี้นะฮะจอยอยู่ในโครงการนี้มีแอปมีอะไรเนี่ย
อืม
ถ้ามีใครต้องการ
ใช้รถ
ใช้รถ
อืม
เหมือนแท็กซี่หรืออะไรก็ตาม รถสตาร์ทเองขับไปรับผู้โดยสารไปส่งเองแล้วก็ขับกลับมาจอด
อืม
แบบนี้วิ่งไปเกิดรายได้
ครับ
ในช่วงที่เราไม่อยู่เพราะเราไม่ได้ต้องขับ
ครับ
ถูกไหมฮะรายได้ตรงนี้ เอาไปผ่อนรถ
อืม
ดังนั้นเนี่ยเขาจะทำ cost ตรงนี้กับ efficiency ตรงส่วนนี้ให้มากพอที่จะแทบจะ cover ค่ารถเลย
อืม
เป็นคุณเนี่ยสมมติถึงรถจะแพงแต่การันตีรายได้ตรงนี้
อืม
ขับไหมครับ
ครับครับ
ตรง
บางคนนี่คิดคำนวณแล้วเหมือนได้รถฟรี
ใช่
นะครับ
ตรงเนี้ยผมถึงบอกว่ามันเป็นไอเดียที่ถ้าคุณไม่เคยผลิต รถที่มีระบบ autopilot
อืม
คุณก็ไม่สามารถจะทำส่วนนี้ได้
ทำได้อืมถูกต้อง
นะครับถ้าคุณไม่ได้ใช้รถที่เป็นไฟฟ้า คุณก็ทำไม่ได้เพราะว่าอะไรครับไฟฟ้านี่รถวิ่งเข้ามาจอด เติมไฟฟ้าแต่ถ้ารถทั่วไปคุณไปจอดปั๊มน้ำมันก็ต้องมีคนมาเติมอยู่ดี
อืม อืม ถูก
ถึงบอกว่าพวกเนี้ย มันเริ่มต้นเพราะไฟฟ้า
อืม
ตอนนี้อาจจะบอกว่าเฮ้ยคุณ มันมีอีกค่ายหนึ่งนะเขาทำไฮโดรเจนเลย
อืม อืม
ไฮโดรเจนนี่เป็นสสารที่มีฟรีเลยในอากาศ
มีเยอะมาก
วันนี้
ไฮโดรเจน
เรามาดูว่าแล้วไฮโดรเจนมันเป็นไปได้ไหม ผมว่าเป็นไปได้แต่ในอีกอนาคตการ ถามว่าเอาแล้วเพราะอะไร วันนี้ ทุกบ้านมีไฟฟ้า
อืม
ถามว่าทุกบ้านมีไฮโดรเจนไหมครับ
อืม
สมมุติเราจะเติมไฮโดรเจนเราก็ต้องมีเครื่องอัด
ครับ
ถูกไหมฮะซึ่งแน่นอนว่าทุกบ้านไม่มี คราวนี้พอจะทำไฮโดรเจนไฮโดรเจนติดไฟด้วย
อืม
คิดง่ายๆว่าตอนนี้ไฮโดรเจนเนี่ยเป็นพลังงานที่ดีนะ
อืม
แต่ก็ต้องรอเวลา
อืม
ดังนั้น ในผู้ผู้ที่เขาวิเคราะห์เรื่องนี้ในโลกเขาบอกว่าต่อไปมันก็ go electric
ครับ
ซึ่งตอนนี้ Elon Musk เขาเข้าไปซื้อหุ้นของเรียกว่าไป take เลยนะฮะของบริษัทชื่อ
อืม
Solar City
อืม
เป็นบริษัททำโซลาร์เซลล์ที่ใหญ่ที่สุด
พลังงานทางเลือกอืม
ถามว่าแล้วเขาจะมาทำอันนี้ทำไมอะครับ
ครับ
ทำแบตเตอรี่ ไว้ที่บ้าน มีแผงโซล่าชาร์จ
แผงชาร์จอืม
วันนี้แสดงว่าถ้าคุณใช้ไฟฟ้าจากแผงโซล่า คุณก็แทบจะขับเทสลาฟรี
ฟรี
งั้นวันนี้ถ้าเรามาดูนะครับ ธุรกิจอะไรที่มันจะกระทบเนื่องจากการเกิดของเทสลาบ้าง
ครับ
น้ำมันเนี่ยโดนแน่ๆ
เต็ม ๆ ครับ
ปั๊มน้ำมันก็โดนแน่ๆ
ครับ
ถูกไหมครับ
ถูก
คราวนี้อย่างพื้นฐานเรามีความรู้เรื่องสถาปนิก เวลาออกแบบ
บ้าน
บ้าน
ก็เปลี่ยน
ใช่ไหมครับ อพาร์ตเมนต์ สถานที่ราชการทุกอย่าง
ครับ
ต้องค่อยๆเปลี่ยนละ
ถูก
ผมผมเดินทางไปโรงแรมหลายที่ในสหรัฐนะครับ
ครับ
หรือแม้กระทั่งในยุโรป
ครับ
อย่างล่าสุดไปโรงแรม Holiday Inn ที่อัมสเตอร์ดัม มีที่จอดรถ Tesla รอเลย
อืม มี Supercharge
นะครับ มี supercharge เสร็จนะครับ
อืม
หลายคนบอกว่าโหแล้วขับรถแล้วมีไปจอดชาร์จไฟเสียเงินไหม ปรากฏเขาบอกฟรีครับ
ครับ
ฟรีเลย
ชาร์จไฟฟรีนะครับ Tesla ถ้าชาร์จที่หัว Supercharge ของเขานะฟรี
อืม
แล้วเขาก็จะเตรียมไว้ทั่วเลย
แล้วถามว่าเงินลงทุนมาจากไหน เขาบอกเขารวมไปในราคารถแล้ว
ครับ
แต่แทนที่จะเสียเงินเยอะเขาก็มีเงินลงทุนละเล็กละน้อยจากรถแต่ละคัน
ครับ
เอามาทำส่วนกลางให้ใช้
ครับ
แล้วปรากฏ ไอ้ตัวเนี้ย เวลาเราชาร์จเนี่ยมันระบุเลยว่าเราชาร์จที่ไหนยังไง
ครับ
สมมุติเทสลาโดนขโมย
ครับ
ไปชาร์จปุ๊บ
รู้เลยมันออนไลน์
detect เลยว่าอยู่ที่ไหน ปรากฏ มีคนใช้เทสลาน่าสนใจครับ ปรากฏบ้านอยู่ใกล้ supercharge
ชาร์จทุกวันเลย
ไม่ชาร์จที่บ้านเลย
<laughs>
เทสลาส่งจดหมายมาเตือนว่า
ส่งจดหมายเลย
เอ้ย คือคุณพวกนี้มันไว้อำนวยความสะดวกนะ
เออ
พอชาร์จข้างนอกฟรี ชาร์จที่บ้านเขาเขียนมาเลยว่ามันถูกมากจนคุณชาร์จที่บ้านเถอะ
<laughs>
นะฮะ มันเรื่องน่ารักน่ารัก
เอามาใช้เมืองไทยได้ไหมเนี่ย
เออ อันนี้เราก็ต้องเอ็ดเราต้องให้ความรู้กันไปนะฮะแต่ที่น่าสนใจก็คือไอเดียของเขานะครับหลายคนจะบอกว่าหุยถ้าคุณมีโมเดลทรีออกมาเยอะๆ
<laughs> โอเค ให้ความรู้กันไป ครับ
แล้วที่ชาร์จจะพอเหรอเขาบอกไม่ต้องกังวล เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของผู้ใช้
ชาร์จที่บ้านใช่
ชาร์จที่บ้าน
เขาทำวิจัยมาแล้ว
นะครับ
เก็บข้อมูลอืม
ครับ คราวนี้พอเราเห็นภาพมาแล้วว่าเขาวางแผนยังไง เขาเติบโตยังไง branding มายังไง เราเอามาใช้อะไรได้กับธุรกิจของเรา
ครับ
นะครับ
ครับ
อย่างอย่างผมคุยกับคุณเต้ยนะว่าเฮ้ยโมเดลของเขาเนี่ยเป็นสตาร์ทอัพที่เขาเข้าใจตลาด
ครับ ครับ
เขาเข้าใจ product
ครับ
คราวนี้ถ้าจะมาทำธุรกิจเนี่ยสมมติวันนี้นะ เราจะทำธุรกิจอะไรอันหนึ่งที่มีผู้เล่นรายใหญ่อยู่แล้ว
ครับ
แล้วไม่รู้เราจะเข้าตลาดยังไง
ครับ
คุณเต้ยพอมีเคสอะไรเล่าให้ฟังไหมครับ
จริงๆมันก็เอ่อยกตัวอย่างนะครับ ตอนนี้อย่างธุรกิจที่ใหญ่ๆ อย่างเช่นเอ่ออะไรดีอะธธุรกิจเบียร์ละกันนะ
อ่าเบียร์เบียร์
คือคืออย่างที่คุณป๊อปพูดเนี่ยหมายถึงว่าในตลาดที่มีรายใหญ่นะครับ ที่แข็งแรงอยู่แล้วด้วยนะ รายใหญ่ที่แข็งแรงแล้วเราจะไปแทรกตลาดใหม่นะครับอย่างเงี้ยเราจะทำยังไงหนึ่งเลยสำคัญมากคือเราต้องมีเอ่อ
เราจะทำยังไงเนาะ
differentiate ที่ชัดเจนมากๆนะ
ก็คือความโดดเด่นของผลิตภัณฑ์บางอย่างที่เราไม่เหมือนตลาดเนาะ
ความ ถูกความโดดเด่น เพราะอะไรเพราะว่าตอนนี้ถ้าเราสามารถสร้างตรงนี้ได้นะครับ มันจะเป็นโอกาสที่เราจะไปเปิด segment บางส่วนของเราได้ เพราะถ้าตลาดยิ่งใหญ่ในข้อดีก็คือแสดงผู้เล่นเขาแข็งแรง แต่ในทางกลับกันแสดงว่ามันก็ยังมีตลาด อ่าเล็กๆที่ซับทออ่าทับซ้อนอยู่นะครับแล้วตลาดเล็กของตลาดใหญ่อ่ะจริงๆมันใหญ่พอที่จะทำให้เราเนี่ยเริ่มต้นธุรกิจเราได้นะครับอ่าอย่างเงี้ยอย่างเช่นก็มีบรีอ่าอะไรนะเบียร์ใช่ไหม
อืม อืม อ่าเบียร์
เบียร์ที่สร้างใหม่เบียร์เราก็นึกถึงเบียร์รายใหญ่ๆในโลกมีเยอะแยะเลยแต่มันจะมี
อืม
segment ของคนที่กินมาอย่างเช่นอย่างเบียร์สดหรือเบียร์อะไรที่ทำขึ้นมาโดยเฉพาะนะครับพอดีผมไม่ได้นักดื่มเลยไม่ทราบเท่าไหร่นะครับ
อ่าเดี๋ยวผมพูดในแง่นักเดินทางแล้วกันเพราะผมเดินทางบ่อย
อ่า นักเดินทางแล้วกัน
ผมผมเองก็ไม่ได้ไม่ใช่คอแอลกอฮอล์แต่สมมติเวลาไปไหนจะชอบชอบสังเกต
ชอบสังเกตนะ
จะเห็นนะคนคนเนี่ยเวลาอ่าสมมติผมทำงานเกี่ยวกับนักบินใช่ไหมฮะ
ครับ
นักบินเวลาไปต่างประเทศบางทีเขา ดื่มแอลกอฮอล์ในเวลาที่เหมาะสมไม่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 กระทบการบินนะฮะ
ครับ ครับ
เวลาเขาสั่งเนี่ยสมมติเขาบินไปเบลเยียมเขาก็จะกินเบียร์ของเบลเยียมเป็น local beer
local ต้อง สรรหาหน่อย
อ่า
ไม่งั้นไปไม่ถึง
ถูกต้องเขาจะบอกฉันไปที่นี่กินเบียร์
นะครับ อืม
local เป็นยังไง
ครับ
local เป็นยังไง
ครับ
อย่างประเทศไทยเนี่ยสมมุติเราไปที่ไหนเราบอกว่าเรามีผู้เล่นใหญ่ใช่ไหมที่เป็นเบียร์รูปสัตว์
ครับ ครับ
มีเบียร์สิงห์นะฮะพูดได้นะมีเบียร์ช้าง
ครับ ครับ
นะครับวันนี้ อาจจะมีถ้าเรามีเบียร์ local บางอย่างคนก็จะรู้สึกว่า เนี่ยแหละฉันได้ลองอันนี้มาคุณลองหรือยังเขาก็จะได้เกิด
ครับ ถูก
identity ที่แตกต่างจากคนทั่วไป
ถูก
ถูกไหมครับ
ก็เป็นอีกตลาดหนึ่งก็เป็นไปได้
เป็นอีกตลาดหนึ่ง ก็สามารถแทรกตลาดได้
ครับ
นะฮะมันมันก็ต้องมีจุดจุดเด่นว่ามันเกิดจากอะไร
ใช่
นะ